ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้ โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านผู้มีศีล อันงดงามด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง และขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมท่านผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมใฝ่สัมมาปฏิบัติ ท่านผู้มีบุญทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 วันนี้กลับมาพบกับอาตมาภาพ พระภัทรไพบูลย์อภิวัฒโน เป็นการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของคำวัด ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมกิติวงศ์ท่านได้บันทึกเอาไว้ในหนังสือ พจนานุกรมพุทธศาสตร์ วันนี้นำคำพระมากล่าวให้ญาติโยมรับทราบว่าความหมายของคำพระคืออะไร คำพระหมายถึงคำที่ใช้กับพระสงฆ์โดยเฉพาะ ถือว่าเป็นคำสุภาพและถูกต้องตามธรรมเนียมที่ใช้มาแต่โบราณเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากัปปิยะโวหารเช่นคำว่ากินดื่มใช้ว่าฉัน นอนใช้ว่าจำวัด อาบน้ำใช้ว่า ส่งน้ำโกนหัวใช้คำว่าปลงผม จดหมายใช้ว่าลิขิต สึกใช้ว่าลาสิกขา ให้ใช้ว่าถวาย เชิญใช้ว่านิมนต์หรืออาราธนา ป่วยใช้ว่าอาพาธตายใช้ว่ามรณภาพนะนี่คือคำพระ นำมากล่าวให้ญาติโยมได้รับทราบเป็นการเรียนรู้ศึกษาร่วมกันอาตมาก็นำมาบอกมากล่าวมาอ่านให้ญาติโยมได้รับทราบความหมายซึ่งจะได้ตอบ ลูกหลานได้ว่าคำพระหมายถึงอะไรดังนี้เป็นต้นวันนี้เป็นการนำเสนอคำว่าคำพระก็จบลงแล้ว ขอท่านผู้ติดตามรับฟังทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญในร่มธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยกันทุกท่านทุกนามสาธุขอความสุขจงบังเกิดมีแก่สาธุชนผู้ใจบุญทุกท่าน